เหมือนอวยเนาะไม่ได้อวยค่ะนี่พูดความจริงทั้งนั้นแหละเราต้องนำเสนอแบบเป็นกลางอะเนาะ
กลางแบบใด
กลางสแตมฟอร์ดบริดจ์ นาทีนี้พรีเมียร์ลีกคงมองข้ามเชลซีไม่ได้อีกต่อไปค่ะด้วยผลงานห้านัดชนะติดต่อกันรวมทุกถ้วยทุกรายการนะคะเจ็ดนัดชนะรวดแม้แต่คำว่าเสมอก็สะกดไม่เป็นทำแต้มจี้ลิเวอร์พูลเหลือสองแต้มค่ะแต่แข่งมากกว่าหนึ่งนัดถามว่าอะไรที่ทำให้เชลซีกลับมาฟอร์มปังได้ขนาดนี้อย่างแรกก็ต้องบอกว่าเพราะระบบทีมค่ะแล้วก็ตัวผู้เล่นที่มันเริ่มจะเข้าที่เข้าทางและ สี่ สอง สาม หนึ่ง ของมาเรสกาค่ะมีสิบเอ็ดตัวจริงที่เริ่มจะชัดเจนและตำแหน่งผู้รักษาประตูหลังกลางหน้ามีตัวยืนขาดก็แต่ตำแหน่งปีกอะค่ะที่ยังมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนไปเรื่อยเพราะอาวุธหนักมันเยอะอะค่ะจะจับใครลงก็ได้อยู่ที่ว่าใครพร้อมที่สุดในเกมนั้นๆก็ได้รับโอกาสไปส่วนแดนกลางที่มีปัญหามาตลอดอะตอนนี้มันก็ได้รับการแก้ไขแล้วค่ะถ้าเกิดแดนกลางถูกเปรียบว่าเป็นหัวใจตอนนี้ก็ต้องบอกว่าหัวใจของเชลซีมันแข็งแกร่งมากเพราะคู่หูค่าตัวแพงในแดนกลางอย่างเอนโซ เฟร์นันเดสแล้วก็มอยเซส ไกเซโดอ่ะตอนนี้ร่างทองค่ะ top form แบบสุดๆอย่างเอนโซอย่างเงี้ยหลังจากที่ก่อนหน้านี้โดน drop ไปพักหนึ่งพอกลับมายึดตัวจริงได้อ่ะก็ยาวเลยชัยชนะของเชลซีเจ็ดนัดหลังสุดอะค่ะเอนโซทำแอสซิสต์ได้ทุกนัดนะคะแถมยิงได้สามประตูด้วยส่วนไกเซโดค่ะนี่คือผู้อยู่เบื้องหลังเกมรุกเชลซีอย่างแท้จริงนะคะทำหน้าที่คอยสกรีนแล้วก็เก็บกวาดเรียบตำแหน่งแบ็คขวาก็เล่นได้ด้วยความยอดเยี่ยมของไกเซโดอะค่ะมันก็เลยถูกหลายคนนำไปเปรียบเทียบกับเอ็นโกโลกองเต้เลยนะว่าเหมือนกับสวบกองเต้เข้าไปทั้งตัวแต่นาทีเนี้ยค่ะก็ต้องบอกว่าแค่กองเต้คนเดียวอ่ะมันไม่พอและมันเหมือนกับเขาดูดมันสมองของโคลดมาเกเลเล่เข้าไปด้วยแถมด้วยการสูบพละกำลังของเอเซียงเข้าไปอีกเหมือนอวยเนาะดูอวยเวอร์อะไม่ได้อวยค่ะนี่พูดความจริงทั้งนั้นแหละเราต้องนำเสนอแบบเป็นกลางอะเนาะ
กลางแบบใด
กลางสแตมฟอร์ดบริดจ์ แล้วก็ยังมีโรเมโอลาเวียอีกคนค่ะที่ก็ฟอร์มเริ่มเข้าฝักและแต่เสียอย่างเดียวอะที่เจ็บบ่อยไปหน่อยส่วนในแดนหน้าค่ะที่ผ่านมาก็เป็นอันรู้กันดีอะเนาะเชลซีมีโคพาเมอร์เป็นตัวแบกค่ะแต่ซีซั่นเนี้ยเขาไม่เป็นแบบนั้นแล้วน้องหนาวมีเพื่อนมาช่วยแบกแล้วค่ะทุกคนเพราะเชลซีในปีนี้ค่ะมีทั้งแจ็คสันมาดูเอเก้เอ็นคุนคูเนโตเฟลิกซ์รวมทั้งซานโชที่ต่อให้พาเมอร์ไม่ยิงอะค่ะก็จะมีนักเตะเหล่านี้ยิงประตูแทน เป็นไรอะ
หนาว
หนาว หนาว
ทำให้เชลซีค่ะกลายเป็นทีมที่มีเกมรุกดีที่สุดในลีกแข่งไปสิบหกนัดค่ะซัดไปสามสิบเจ็ดประตูส่วนเกมรับค่ะนี่คือจุดอ่อนก็จริงเสียประตูทุกนัดแต่ ตราบใดที่คุณยิงประตูได้มากกว่าคู่แข่งทุกนัดอะคุณก็ได้ สาม แต้มอยู่ดีไง อีกสิ่งที่ทำให้เชลซีระเบิดฟอร์มในช่วงนี้ก็คือ mindset เลยค่ะ ซึ่งอันเนี้ยมันสำคัญมาก ความที่เชลซีมีนักเตะในทีมเยอะอะค่ะ ดังนั้นการแข่งขันในทีมก็ค่อนข้างสูงอะเนาะ นักเตะแต่ละคนก็เลยมีความกระหายในชัยชนะค่ะ passion แรง energy ล้น แต่ละคนก็อยากที่จะโชว์ฟอร์มให้ดีให้โค้ชเห็น เพื่อที่จะได้รับโอกาสลงสนาม อย่างแจ็คสันอย่างเงี้ยค่ะ ยังบอกเลยว่าเขาไม่รู้หรอกนะว่าอันดับตารางคะแนนอ่ะมันเป็นยังไงแล้ว เพราะตัวเขาเนี่ยก็แค่ก้มหน้าก้มตาเล่นฟุตบอลอย่างเดียว ซึ่งอันเนี้ยค่ะมันเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะทุกคน เพราะมันแสดงให้เห็นว่าคุณมีสมาธิกับเกมการแข่งขันมากแค่ไหน ประกอบกับช่วงนี้ค่ะ timing มันเป็นใจด้วยแหละ บรรดาทีมพี่ๆเขาอย่างลิเวอร์พูลแมนซิตี้อาร์เซนอลพร้อมใจกันสะดุดนะคะแต่น้องเล็กอย่างเชลซีอย่างเงี้ยกลับเดินหน้าคว้าชัยได้ต่อเนื่อง มันก็ทำให้จ่าฝูงร้อนๆหนาวๆได้เหมือนกันนะ แม้ในมุมของแฟนบอลเชลซีอะค่ะอาจจะคิดว่ามันยังเร็วเกินไปอะที่จะบอกว่าเราเป็นทีมลุ้นแชมป์เพราะทีมเรามันยังไม่ได้แข็งแกร่งพอค่ะ มันยังไม่ได้ดีพอขนาดนั้น ยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องปรับปรุงแก้ไขแล้วก็พัฒนา โดยเฉพาะเกมรับค่ะ ซึ่งอันเนี้ยเราเห็นด้วยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ในมุมแฟนบอลทีมอื่นที่เขามองเข้ามาค่ะทุกคน พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะว่า เล่นขนาดนี้จะไม่ให้ลุ้นแชมป์ยังไงไหว จริงอยู่ที่เชลซียังไม่เก๋าพอค่ะ ไม่มีปัญญาเอาชนะทีมใหญ่ได้ แต่ถ้ามองอีกมุมอ่ะทุกคน คุณต้องไม่ลืมนะว่าทีมใหญ่อ่ะมีแค่ สี่ห้า ทีมไง ส่วนทีมกลางค่อนไปทีมเล็กอ่ะมี สิบห้าสิบหก ทีม สมมุติว่าเชลซีแพ้ทีมใหญ่หมดนะคะ แต่เก็บทีมเล็กได้ทุกทีม เก็บแต้มเป็นกอบเป็นกำ อย่างเงี้ยยังไม่เรียกว่าเราเป็นทีมลุ้นแชมป์อีกหรอ การชนะทีมใหญ่ได้อะมันก็เหมือนขวัญและกำลังใจอะเนาะ มันเหมือนเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่า เออ เรามันเจ๋งจริง เรามันแข็ง เรามันแกร่ง แต่การเอาชนะพวกเขาไม่ได้อะค่ะ มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราไม่เหมาะสมขนาดนั้น เพราะบอลลีกอ่ะมันไม่ใช่บอลฉาบฉวยไง มันเป็นบอลที่ต้องอาศัยความคงเส้นคงวาค่ะ หรือจะให้เหมือนบางทีมแถวลอนดอนน่ะ ชนะทีมใหญ่ได้หมด แต่ก็จมอยู่อันดับสิบของตารางอย่างเงี้ย แล้วอย่างเงี้ยเรียกทีมลุ้นแชมป์ได้ปะ ดังนั้นณตอนนี้วินาทีนี้ ถ้าจะถามว่าเชลซีเหมาะสมที่จะเป็นทีมลุ้นแชมป์หรือเปล่า ก็ต้องบอกตรงๆเลยนะว่า คู่ควรแล้วก็เหมาะสมค่ะ เพราะมันเล่นมาขนาดนี้แล้วอะแล้วตัวเลขบนตารางมันก็ไม่โกหก แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ยิ่งสูงมันก็ยิ่งหนาวไง ทุกสายตาที่จับจ้องมา มันก็มาพร้อมกับความกดดัน อยู่ที่ว่าเด็กๆเหล่านี้จะแบกรับความกดดันไหวหรือเปล่า นี่ก็เป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลาค่ะ เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าพวกเขาจะยืนระยะได้นานแค่ไหน แต่สำหรับแฟนบอลนะคะ ในช่วงครึ่งฤดูกาลหลัง ขอแค่ให้รักษาฟอร์มการเล่นได้แบบนี้ จะคว้าแชมป์หรือไม่ได้แชมป์อ่ะ แฟนบอลก็มีความสุขใจฟูมากๆแล้ว เพราะเป้าหมายที่แท้จริงคือการติด top four ค่ะ จะจบที่ สาม หรือที่ สี่ ก็ได้ แต่ถ้าเกิดจบด้วยอันดับที่สูงกว่านั้น นั่นก็ถือว่าเป็นกำไร ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม สาม plus News ด้วยนะคะ